กับสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม ในสองป้าเม้าสบายดีอยู่ฝั่งลาวเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทย และอยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาเบิ่งพาชมยามเช้าๆ พายุเข้า พายุเข้าอีหลีพี่น้องเอ้ยเริ่มแต่เมื่อวาน เปื้อนอีกแล้ว <laughs> บ้านข่อย ตกเบิดคืนอากาศก็เย็นๆเนาะตื่นมายามเช้าป้าเม้าก็เฮ็ดเตรียมอาหาร นี่ ปลาทะเล ปลาน้ำจืดปลาช่อนน้ำจืด ปลาหวานทะเลพี่น้อง สิลงจำหัน มาหอดบ้านหอดเฮือนก็เข้าสู่ภาวะ จะเป็นปกติแล้วค่ะ แล้วก็เตรียม พอมาถึงก็ ทำบุญทำทาน พอดีถือคำจำหันก่อนมือหนึ่ง มือนี้น่าจะเป็นมือที่สาม มือที่สามเนาะ เมื่อวานนี่ก็ลงแล้ว สองอย่างอาหารป้าเม้าเนาะเอาสองอย่าง วันนี้ได้สองอย่างได้สองอย่างนี่เลิศแล้วได้พี่น้องบ้านเฮาเนาะ ปกติกับผลละอย่างละอย่างนะมันหายาก กับข้าวกับปลาบ้านเฮาค่ะ สาธุเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จไปแล้ว ป้าเม้าต้องขอบเนาะ ขอบไว้ก่อน เพื่อความสะอาด เอาให้เบิ่งสักก่อนเนาะ อันนี้ตำถั่ว ผักขะแยงยุบจับข้าวเหนียวแซ่บกับปิ้งปลา เข้ากันเนาะเมนูอาหารบ้านเฮาข้าวเหนียวจ้ำ สุดยอด เดี๋ยวแต่บ่มีของหวาน ตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะตามสภาพที่เฮามี หยังทานอันนั้นแหละเพิ่นว่า ได้สำมีมีสำทานอ่ะ ว้า ได้สำได้ทานสำนั้น เสร็จแล้วสองอย่าง แล้วก็มี ข้าวเหนียวร้อนๆเสร็จแล้วนะจ๊ะหน้าตา แซ่บ เมื่อวานนี้ก็ได้ขัวจิโร่กับตำถั่วมื้อนี้ก็ได้ทอดปลากับตำถั่ว ขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมเด้อ ขอบพระคุณทุกคำคอมเมนต์ มีผู้บ่าวอยากให้ติดต่อสาวเขาให้ สาวกางเกงลาย สิรอดอยู่บ่น้อข่อยเม่นต่อไปว่าให้เจ้าติดต่อเองโลด <laughs> เดี๋ยวสิว่าสู่สาวเขาฟังเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเม้าเตรียมเหียบห่อยเลย ป้านวล เป็นจุพี่น้องคำจำหัน สวนป้าเม้ากะเดียว ป้าเม้าเฮ็ดที่ละอย่างละอย่าง ตอนนี้ตื่นมายามเช้าๆกับเผา น้ำเตรียมจังหันลงวัด ปัดวิทย์ซะก่อนเนาะตื่นมาเฮาก็สิข้างหม้อข้าวไว้แล้วก็สิได้ จังสิได้เฮ็ดแบ่งเวลาแบ่งเวลา เรื่อยๆเรื่อยๆเสียงโคกคือดังเถอะดอ อ่ะบาดนี้ได้โอกาสดีเนาะมาเฮือนป้านวล พาเบิ่งเลย กลับมาจาก ฝั่งไทยเสร็จเป็นที่เหียบห้อยพี่น้อง อีหยังเสร็จบาทนี่ สาบเฮือน สำหรับตัวเฮือนใหญ่ของป้านวล น้องเก็บเนาะ ในการช่วยเหลือจากน้องเก็บทางจังหวัดอุดรธานี ก็แล้วเนาะ เพราะว่าป้านวลเอาตั้งแต่เฮือนใหญ่ก่อน แล้วเป็นที่เหียบห้อยแล้วเด้อเนาะน้องเก็บ โอกาสดีกับ พาเพิ่นเบิ่งชมเลยเนาะทาง FC ทุกท่านทุกคน เพราะว่าตอนช่วงที่ป้าเม้าไปนะพอสไปยังสาบอยู่ บ่อนนี้ ถ้าป้านวลสิลงจำหันนำกัน หนองนี่ ส่วนปูนสีเหลือเพิ่นเทใส่นี่เนาะ อันแม่นมี ปูน ถมก็ดีได้เนาะพี่น้องเนาะมีหมองยางไปนี่ ถมเสมออย่างสะดวกสบายปล่อยแต่ บ่อนน้ำไหลลง เพราะว่าน้ำนี่ทางน้ำนี่สิมาจังสี่ แล้วก็ลงสู่ห้วยเลย ได้อะไรกับข้าวป้านวล ป้าเพิ่นสารยังอันนี้ <laughs> สารของติ โอ้สารของเอง
มีแต่ต่อแรกนะเพื่อน
ป้าพามาบุกตั้งแต่เช้า สงสัยยังไม่ทันล้างหน้า แทนแทนแทนของจริง
สวัสดีพี่น้องยังปึกสึกอยู่เพื่อนกับท่านเด็ดปัด
เอ้ย น้องสะใภ้ยังบ่ตื่น
ตื่นแล้วไปน้ำพอ
ไปแล้ว
แมน
ไปใส่น่ะ
ไปเขาห้องน้ำ
เออ
เพิ่นอยากไปนำกัน
เพื่อนแม่ท่าผู้บ่
แมน
ไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนป้าจันท่าผู้ได้พี่น้อง <laughs> ใครแต่มีหม่องเขาเนาะ
ในนี่มันอยากเปื้อนได้ยามนี่
ไม่มันเข้าบ่ได้เด้มันต่ำ
แมน มันบวมมันบวม
มันบวมเด้นาง เฮาก็บ่อยากเข้าคันเข้าดูกับปูมยันปูมอยู่
ใช่
เยอะตัวนี้
หืออันน่ะเห็ดใหม่ได้แม่น
เออเฮ็ดใหม่ละเศร้าปูมบ่เออ
พอสิไปอันเห็ดอัน
ต่างแต่มันเปื้อน
แม่นเห็ดอีหยัง ลงคักกว่าตัวนี้อีกเวลาเขาใส่นะ
เออ
กลิ่นกับโบแบบมิ้นคือตัวนี้ตัวนี้มันยังมีกลิ่นแหละ
อืม อืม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 
อันนี้เห็ด
มันหักเปียกพ้นมันเขาเนี่ย
แม่นขันย่ำแรกแล้วมาเขาในนี้
โอ้ยำแรงเขานี่ จ้าเสร็จหรือยังจ้าอย่าลืมใส่เสื้อชั้นในนะ <laughs> จะลงวัดไม่ใส่เสื้อชั้นในไม่ได้นะเนี่ยป้านวล เกือบลืมบ่ <laughs> มื้อนี้ป้าเมาตื่นแต่เช้า เสร็จไปทีเรียบห้อยสาเพื่อนกันเนาะขอบคุณขอบคุณทั้งน้องเก็บแล้วก็ FC ทุก ท่านทุกคนที่ให้กำลังใจ ในการเข้าเบิ่งเข้าส้มเนาะสวยเรือ ในการเข้าเบิ่งเข้าส้มป้าเมาทำคลิปเนาะ อันนี้ของป้านวลนะคะ
ผลกบ
ได้ป่นกบกับต้มหน่อไม้
ได้เมื่อวานนี่ได้กบเราก็ได้
เมื่อวานนี่นะทั้งกบทั้งหน่อไม้นี่ที่ไปหาว่านนี่บ่ไง
แม่น
ยังจะปอกต้มบ่เนี่ย
ปอกต้มแล้วมันสีไหวแทมแซ่บเลยประมาณ
แม่น
มันเหลือกจากสีเหลืองๆท่านปอกต้มนี่เจ้าอย่าลืมน้ำตาล มันจังหน่อไม้จังหวานๆจังหน่อยมันจังบกขมไป
อันมาปุนนอนทัศานของวาดนี่
ป้าจ้ะ
มือนี้ไปแพ็คขู่เลยเนาะ
เออไปแพ็คคู่
ลงชื่อลงจากงานไปแพ็คขู่
แพ็คคู่เลย คอยสิไปทางผู้เด้อไปหลัดกัน
ไปแล้ว
โอ้ยยังสั้นสบายดีเอ้าสบายดี
มา <laughs> ลืมบ่
ค่ะอย่ามาท่านจำหันพี่น้อง
แม่นเพิ่นตีโป่งแต่โดนเติบเลย เพิ่นก็ต้องถาเฮาแล้วเนาะเนี่ยพอกะ ไม่ออกบ่ทันลงจิบเอาหน้าใส่สัน ป้าโทบัดสิว่าเอาพี่น้องเอ้ยสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ ผู้ไปหลัดกันอยู่ผู้เด้อเฮาลงไปลืมล่มอยู่เฮือนนางแพง มาแล้วจ้า หลวงพ่อสันแล้วเรียบร้อย
เจ้าพ่อบ่ได้เอาไว้ชันเพนบ่
แบ่งไว้ในเอาแต่ของแห้งมันไว้จังน้อยอย่าไว้หลาย
มันเดี๋ยวว่าของแห้ง
กับข้าวเยอะเหลือเฟือ สันบ่หมดหาจัวมาบวชในเด้อ
นั่งไปคือว่าสี่หาคนมาคือหลายแห่งค่ะ
หาจัวหน่อยมาบวชเป็นเพื่อน
ยังอันนี้
แจวแจว
เจียวปลาแดก
แจวปลาแดก
เฮา ก็เจียวปลาแดก
ขัวหมูบ่นะปะ
นี่เด้ที่เขานี่ที่เขาวัดนี่
อันไหน
น้ำปลาแบบนั้น
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
กินบ่
สบายดีพี่น้องเอ้ยมากินข้าวสามัคคี
สบายดีมากินข้าวสามัคคีเด้อ
พี่น้องมีแต่ของแซ่บ
กินข้าวสามัคคี กับข้าวกะบ้านๆเนาะตำถั่วต้มหน่อไม้มีป่น
แม่นยังบ่เฮ้ยลงเรียน
ปลาทอดซุปหน่อไม้
ต้มอื้อ
ต้มกบ
อันนี้ได้ถึงโค
หวาน
มานะ
ต้มหวาน
มึงจะพาอี
เขากินกับสุภาพ
มีของหวานมีดาดหม
สบายดีพี่น้อง
ู
มื้อนี้ มากินข้าววัดเด้อมื้อนี้
กินข้าววัดแซ่บเด้อ
กินข้าววัด แซ่บ อันนี้นะมือก้อยนี่เนาะเนาะ เอาก้อยสิเสะดีเด้อเฮ้ยเนี่ยตุ้ยๆแม่นอยู่
อันนั้นข้าวสังขยะ
กินรสเอื้อยจังฮู้จักรสชาติ
เขาเมา
เอามาอ้อ
มีของหวานข้าวเหมานำเด้อ
อ๋อที่เขาโต
เอาไปถือติบข้าวมา ไปถือติบข้าวมาถือแต่ของกิน
กินเหล้าของไผกันนะ
พาเบิ่งพาชมอนุโมทนาบุญนำกันเนาะมาค่ำจังหัน มีอาหารการกินมาถวายพระภิกษุสงฆ์เพิ่นสันแล้วแล้วก็ซุมเฮาก็กินได้บัด
เฮาก็บอกอยู่ดอก เพราะมันจะคนมีสุขนะฮะ
บุญก็ไวแท้เนาะจวดหาก็ถวายแล้วบุญมาฮอดแล้วได้กินละบาดนี่ ได้กินบักหลายๆอย่างบุญนี่ไวเด้
บ้านน่ะว่าท่านมื้อเช้าไล่ข้าวมื้อแลงมื้อเช้าละหอดมื้อแลงจ้ะ
มันบ่ฮอดมื้อแลงซ้ำบุญน่ะท่านมื้อเช้าไล่เข้ามื้อเช้าโลด
แล้วก็ปากเลยลูก
<laughs> บุญได้พี่น้องบุญปากได้กิน อาหารก็หลายอย่างคันลงมาวัดน่ะจนตาลายพุ่นแหละจักสิกินหยังกินยา
มาหิน แท้ๆอะไร
เพิ่นว่า ท่านมื้อเช้าให้ไล่เข้ามื้อแลงเพิ่นว่าห้วยบ่ได้มื้อแลงแหละ
เจ๊กี้จะมืดนะเฮ้ย
คันลงมาวัดนี่ท่านมื้อเช้าไล่เข้ามื้อเช้าแล้ว
อืม
จักแลคันบ่อนอื่นเนาะบ่ฮู้เด้อ
บุญไวบ่
บุญไวแท้ๆได้ เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำบุญนำกัน
หมูเด้อ
เว้าเรื่องบุญแหละบุญ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำบุญนำกัน โอ้ยชงใช้สิได้ทำบุญเลยแนวนี้
แล้วไว้เอ้ยมาหัวหยังจะตื่นนะ
พี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องบุญเว้าเรื่องบุญแล้วมันบุญยาวละบาดนี่ ป้าเมาว่าสิเว้าว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมานะได้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ ป้าเมาว่า เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำบุญนำกันอีก <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องยาวแล้วยาวแล้ว สบายดี
สบายดี
ทีแรกมันจึงมีหัวตลอดนะเว้าเปิ้เว้าเปิ้น